วิชาการงานอาชีพ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพ หน่วยการเรียนที่สี่นะคะ งานประดิษฐ์คุณครูได้บอกกับนักเรียนไปแล้วนะคะ ในชั่วโมงที่แล้วว่าวันนี้เราจะมีงานนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการประดิษฐ์ชิ้นงานนะคะ ชิ้นงานที่สองนะคะ มี ยี่สิบ คะแนนนะคะ ให้นักเรียนประดิษฐ์ชิ้นงานจากเศษวัสดุมาหนึ่งชิ้นนะคะ ตามความชอบเลย ตามความสนใจเลยนะคะ ว่าเด็กๆจะ ประดิษฐ์อะไรนะคะ มาเริ่มต้นก็สั่งงานนะคะ ก่อนที่จะไปเรียนคุณครูสั่งงานก่อนเนาะ เอาละค่ะ พร้อมทั้งเขียนแผนภาพกระบวนการประดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีแผนภาพมาให้เป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็วิธีส่งนะคะ ให้ถ่ายภาพชิ้นงานและแผนภาพกระบวนการประดิษฐ์นะคะ พร้อมอัดคลิปนำเสนอชิ้นงานของนักเรียนนะคะ ส่งในทาง Classroom นะคะ เด็กๆ เด็กๆจะต้องทำชิ้นงานนะคะ ให้เหมาะสมเป็นพี่ป .สี่ นะคะ ทำให้สวยๆนะคะ เพราะชิ้นงานนี้นะคะ ยี่สิบ คะแนนนะคะ เอาไปรวมกับชิ้นงานแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำงาน คุณครูจะทบทวนแล้วก็สอนให้เด็กๆก่อนนะคะอ่ะพร้อมแล้วหรือยัง พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ทบทวนก่อนนะคะ งานประดิษฐ์นะคะ เรามีหลายประเภท สาม ประเภทนั่นเองค่ะ มีของใช้นะคะ แล้วก็ของประดับตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ เด็กๆเคยเรียนไปแล้วเนาะ คุณครูเคยสอนแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคะเด็กๆ อ่า มีของใช้นะคะ ของประดับตกแต่งแล้วก็ของเล่นนะคะ อ่า อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูให้เด็กๆดูก่อนนะคะ ทบทวนนะคะ ผลงานจากงานประดิษฐ์ที่พบเห็นในชีวิตประจำวันก็คือผลงานที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยของเรานะคะ เช่นอะไรบ้าง อ่า มาลัยนะคะ อ่า ใครสนใจอยากจะประดิษฐ์เป็นมาลัยก็ได้ อ่า กระทง อันนี้ความเป็นไทยนะคะ จากอะไร จาก อ่า ใบตอง อันนี้ผักผลไม้แกะสลักนี่ความเป็นไทยนะคะ เราแกะสลักได้นะ อ่า ถ้าใครฝึกทำได้ สามารถมาประดิษฐ์มาได้ค่ะ แล้วก็ผลงานนะคะ รูปแบบที่ทันสมัยมีอะไรคุณครูเคยสอนนะคะ อ่า ชั่วโมงที่แล้วเนาะ ที่วางโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือว่าบรรจุภัณฑ์แบบทันสมัยใหม่ๆนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูแผนภาพกระบวนการประดิษฐ์นะคะ ที่เด็กๆจะต้องเขียนควบคู่ไปกับชิ้นงานของเด็กๆนะคะ แล้วก็จะต้องเขียนก่อนที่จะลงมือปฏิบัติในบางส่วนนะคะ แผนภาพนะคะจะมีรูปร่างลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีเรื่องนะคะ จะมีเนื้อเรื่อง เรื่องก็คือสิ่งที่เด็กๆจะประดิษฐ์ แล้วก็แหล่งข้อมูล แหล่งข้อมูลคืออะไร ก็แหล่งข้อมูลที่เด็กๆไปศึกษาค้นคว้ามานะคะ ว่าอ่ามีข้อมูลอะไรบ้าง ได้มาจากไหน ได้มาจากผู้ปกครองคุณครูหรือในทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ข้อมูลที่ได้คืออะไรนะคะ เด็กๆบอกด้วยนะคะ แผนภาพนะคะ เด็กๆไม่จำเป็นจะต้องทำแบบเหมือนกับคุณครูนะคะ อาจจะเขียนไม่พอนะคะ เด็กๆสามารถใช้กระดาษหลายแผ่นได้นะคะ แยกเป็นหัวข้อก็ได้นะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนวิธีการทำกันบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเขียนตัวอย่างให้ดูเป็นแบบนะคะ คร่าวๆนะคะ และอีกข้อหนึ่งก็คือประโยชน์ของชิ้นงานนะคะ ประโยชน์จากชิ้นงานนะคะ เด็กๆสามารถเขียนว่าเด็กๆได้รับประโยชน์อะไรจากชิ้นงานที่เด็กๆประดิษฐ์มาบ้างนะคะ เมื่อเราประดิษฐ์แล้วจะต้องมีประโยชน์เกิดขึ้นแน่นอนนะคะ คุณครูจิจะเขียนตัวอย่างคร่าวๆให้ดูนะคะ เด็กๆสามารถทำเป็นรูปแบบที่เห็นได้ชัดเจนให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะคะ คุณครูจิจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคะ ยังไม่ได้ละเอียดนะคะ เด็กๆต้องอธิบายให้คุณครูละเอียดนะคะ อันนี้ก็คือ เรื่องนะคะอ่าเรื่องที่เราสมมุติตัวอย่างของคุณครูนะคะ คุณครูจะประดิษฐ์อ่า หมวกอ่าหมวกจากก้านมะพร้าวหรือว่าใบมะพร้าวนะคะ คุณครูก็จะต้องเขียนหัวเรื่องนะคะ ก็คือสิ่งที่เราประดิษฐ์นั่นเอง เขียนลงไปคุณครูจิลายมืออาจจะไม่ค่อยสวยมากนะคะ เพราะว่าเขียนไม่ค่อยถนัดนะคะอ่าในจอเขียนไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เด็กๆเขียนให้สวยนะคะ ให้เข้าใจได้ง่าย ให้เห็นได้ชัดเจนนะคะ หัวข้อของเด็กๆนะคะ สามารถอ่าทำหลายหน้าก็ได้นะคะ ถ้าเขียนไม่พอในหนึ่งหน้ากระดาษ หรือจะใช้อ่ากระดาษแผ่นใหญ่นะคะ เอ สี่ นะคะ ก็ได้เพื่อที่จะให้ได้เห็นได้ชัดเจนนะคะ เพราะเด็กๆจะต้องถ่ายภาพควบคู่กับชิ้นงานด้วยนะคะ จะถ่ายภาพคนละครั้งกันก็ได้นะคะกับชิ้นงานเนาะะต่อไปนะคะ แหล่งข้อมูลนะคะ แหล่งข้อมูลคืออะไรคุณครูจิได้อธิบายไปบ้างแล้วนะคะ แหล่งข้อมูลก็คือสิ่งที่เราไปศึกษาค้นคว้ามานะคะ งานประดิษฐ์ชิ้นนี้เราได้ข้อมูลมาจากไหน ได้ข้อมูลอะไรมาบ้าง ให้เด็กๆเขียนลงไปให้ละเอียดเลยนะคะอ่ะยกตัวอย่างนะคะ ได้ข้อมูลจากผู้ปกครอง ผู้ปกครองได้บอกอะไรบ้างอ่ะให้เด็กๆเขียนลงไปนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเขียนแค่ข้อเดียวนะคะ แหล่งข้อมูลเราหาได้จากหลายแหล่งนะคะ จากผู้ปกครองเราจะ เช่นบอกว่าสอบถามวัตถุดิบนะคะ วัสดุอุปกรณ์ว่าในท้องถิ่นของเรามีอะไรบ้างนะคะ สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างอ่ะอันนี้คือข้อมูลคร่าวๆนะคะ ก็คือเป็นการศึกษาหาข้อมูลนะคะ เป็นการศึกษาหาข้อมูลสอบถามอ่าเกี่ยวกับว่าอ่ะเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ เราก็สามารถอ่าต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ของเราเป็นชิ้นงานของเราขึ้นมาเองนะคะอ่าเราไปสอบถามผู้ปกครองนะคะ และหลังจากนั้นมีอะไรได้อีกข้อมูลที่เราจะต้องศึกษาค้นคว้าอ่าจากไหนได้อีกอ่ะจากคลิปที่คุณครูสอนนะคะอ่าจากคลิปที่คุณสอน นะคะ ที่คุณครูได้สอนอ่ะเป็นคลิปนี้ก็ได้หรือคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คือได้อะไรจากคลิปนั้นนะคะ เด็กๆเขียนไปได้ว่าคุณครูได้อธิบายวัตถุดิบนะคะ เกี่ยวกับอ่าหมวกนะคะทำจากอะไรนะคะ ได้อะไรจากอันนี้ แล้วก็ต่อไปนะคะ แหล่งข้อมูลต่อไปก็คือจากอินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ตนะ จากอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเดี๋ยวนี้นิยมใช้กันมากเลยนะคะ เพราะว่าสะดวกนะคะ แล้วก็รวดเร็วนะคะ เราอ่านิยมใช้กันในช่วงนี้นะคะอ่าอาจจะดูในไหนคะเด็กๆอ่ะอาจจะดูใน YouTube นะคะ ส่วนใหญ่อ่ะ YouTube เพราะว่าเขาสามารถเก็บไว้ได้นานแล้วก็ค้นคว้าได้ง่ายอ่ะ YouTube ดูจากช่องอะไรอ่าดูจากช่องอะไร บอกเขาด้วยให้เครดิตเขาด้วยนะคะว่าดู YouTube จากช่องอะไรอ่าเพราะว่าเราจะได้รู้ว่าอ่ะเราไปศึกษาข้อมูลอะไรมานะคะอ่ะพอจะเข้าใจนะคะ แหล่งข้อมูลที่ศึกษาอ่ะเด็กๆสามารถเขียนให้ช่องใหญ่กว่านี้นะคะ ให้ช่องใหญ่นะ ใช้กระดาษ เอ สี่ นะทำให้ เห็นได้ชัดเจน เพราะเด็กๆจะต้องนำเสนอผลงานด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนวิธีทำอ่ะขั้นตอนวิธีทำขั้นตอนนี้คุณครูจิได้สอนเด็กๆไปแล้วในชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะอ่ะขั้นตอนวิธีการทำนะคะ อันดับแรกนะคะ ก็คือการวางแผนนะคะ การวางแผนในการทำงาน หรือการวางแผนในการประดิษฐ์นะคะอ่าอ่า แผนภาพนี้เราจะรวมถึงกับวิชา เอ เอส นะคะ เป็นการศึกษาค้นคว้าด้วย ตนเองนะคะ อันนี้คือรวมทั้งสองวิชาด้วยกันด้วยนะคะ เอามาดูนะคะว่าการวางแผนเด็กๆจำได้ไหมวางแผนมีอะไรบ้าง หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คืออะไรคะเด็กๆอ่าเราต้องรู้ด้วยว่าอุปกรณ์มีอะไรนะคะ ถ้าเราต้องการจะทำเรื่องนี้หาข้อมูลมาแล้วนะคะ เราจะต้องรู้ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ทำมันมีอะไรบ้างอ่ะยกตัวอย่างของคุณครูเมื่อกี้คุณครูบอกว่าคุณครูทำหมวกจาก อ่าก้านมะพร้าวใช่ไหมเด็กๆอ่ะเมื่อคุณครูทำหมวกจากก้านมะพร้าวอ่ะคุณครูจะต้องมีก้านมะพร้าวเป็น อุปกรณ์อยู่แล้วนะคะ เด็กๆบอกให้หมดนะ อันนี้คุณครูจิแค่ยกตัวอย่างมาให้ดูเฉยๆนะคะ เพราะว่าของคุณครูอาจจะเขียนไม่ค่อยถนัด แล้วก็ หน้าจอมันมีน้อย แล้วก็คุณครูจิจะให้เด็กๆได้เห็นนะคะ ได้เข้าใจได้ง่าย ก็เลยเลือกที่จะเขียนในหน้าเดียวกันนะ ถ้าเขียนหลายหน้าเด็กๆอาจจะสับสนนะคะ อันนี้คือเขียนแผนผังให้เห็นได้ชัดเจน มีอะไรได้อีกคะเด็กๆมาก้านมะพร้าวก็คือใบมะพร้าวเนาะ มีดเชือกนะคะ อุปกรณ์ของคุณครูเนาะ อ่ะทีนี้ต่อไปเมื่อเราทราบถึงอุปกรณ์แล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะเด็กๆอ่ะทบทวนความจำกันหน่อยเราเคยเรียนกันแล้ว เป็นพี่ป สี่กันแล้ว นะคะ ทำอะไรกันต่อคะเด็กๆอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะต้องออกแบบนะ เราเคยเรียนคุณครูจิสอนไปแล้วนะคะอ่าวิธีการออกแบบเนาะ การออกแบบนะคะ เช่นอะไรบ้าง ออกแบบยังไงก็คือวาดภาพนะคะ ภาพเราวาดภาพนะเป็นการออกแบบ คือถ้าเรียนศิลปะแล้วมีภาพสองมิติสามมิติใช่ไหมคะอ่าวาดภาพอ่าเราเราจะทำประมาณนี้นะ เราจะได้เห็นคร่าวๆ ถ้าสมมุติว่าวาดภาพนะ คุณจิวาดภาพให้ดูเป็นตัวอย่างด้วย เด็กๆจะต้องวาดภาพนะคะ ให้ให้ให้เห็นเป็นขั้นตอนให้ชัดเจนนะ บอกเลยว่าจะต้องทำช่องใหญ่กว่าคุณครูนะ วาดภาพให้คุณครูแล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ถ้าสมมุติว่าอ่าอ่าเราไม่ได้วาดภาพก็ได้อ่าเราถ่ายภาพมาก็ได้ แล้วก็เราเขียนตกแต่งเพิ่มคล้ายๆกับดีไซเนอร์เนาะ ออกแบบออกอ่าออกแบบมาก่อนนะคะปริ้นมาก็ได้เอามาแปะนะอ่าใต้หัวข้อออกแบบเนาะ แล้วก็เอาภาพนั้นมาแปะแล้วก็เราตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อให้เป็นความคิดสร้างสรรค์ของเรานะคะ ต่อไปนะคะ ขั้นตอนต่อไปเนาะ การวางแผนก็คือวิธีการทำนะคะ วิธีการทำก็คือวิธีการประดิษฐ์นั่นเอง วิธีการประดิษฐ์นะคะ เรามีขั้นตอนนะคะ เราจะต้องอธิบายให้ชัดเจนนะคะ เป็นวิธีการที่เราจะต้อง ไปปฏิบัตินะคะ เราจะต้องบอกให้เห็นให้ชัดเจน ไม่นั้นคนลงมือปฏิบัติก็ปฏิบัติไม่ได้นะคะ เช่นอะไรบ้างนะคะ วิธีการประดิษฐ์อ่ะตัดก้านมะพร้าวใช่ไหม ตัดก้านและอธิบายให้เสร็จนะคะ จนตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน จนถึงสิ้นสุดการทำงานนะคะ เด็กๆอธิบายให้เสร็จนะ ยี่สิบ คะแนนแล้วไม่มีสอบด้วยนะคะ เด็กๆทำให้สมกับคะแนนคุณครูหน่อยนะ ครั้งที่แล้วทำมาบางคนทำมาโอเคมากเลย แต่บางคนทำแบบ ยี่สิบ คะแนนครูจีแบบน้ำตาจะไหลเลยนะอ่ะตัดก้านมะพร้าวอะไรอีกนะคะ แล้วก็ตัดเชือกตัดอะไรก็คืออธิบายมาให้ครบนะคะ ต่อไปข้อที่สอง วางแผนแล้วทำอะไรต่อเด็กๆเคยเรียนกับคุณครูแล้วถ้าจำได้ก็คือ อ่ะปฏิบัติตามแผนนั่นเองค่ะ ปฏิบัติตามแผนก็คือลงมือปฏิบัติตามแผนนะคะ ตามขั้นตามตอนที่เราได้วางแผนไว้ เมื่อเราวางแผนแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติได้เลย มันง่ายต่อการปฏิบัติ มันง่ายต่อการทำนั่นเองเด็กๆอ่าพอจะเข้าใจไหมเอ่ย ถ้าคุณครูจิพูดเร็วไปเด็กๆสามารถย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะอ่าต่อไปข้อที่สามคืออะไร ประอะไรคะ ไม่ใช่ประโยชน์นะ ประเมินผลนะคะ ประเมินผลก็คือประเมินผล ประเมินผลงานของเรานะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่คล้ายๆกับเป็นการสรุปนะคะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นชิ้นงานเราก็ต้องประเมินผล เช่นอะไร ผลงานออกมาเป็นยังไงบ้างสวยนะคะ ตามความต้องการ ตามแผนที่วางไว้นะคะอ่าพอจะเข้าใจไหม อ่านะเด็กๆดูตัวอย่างของคุณครูแล้วก็ไปทำนะ ออกแบบมาให้สวยนะคะ คุณครูจิเขียนคร่าวๆให้ดูนะ หวังว่าเด็กๆคงจะเข้าใจที่คุณครูบอกนะคะ ช่วยทำงานส่งมาด้วยอ่ะประโยชน์ของชิ้นงานข้อสุดท้ายอันนี้ข้อสุดท้ายในแผน แผนภาพการประดิษฐ์ชิ้นงานของเรานะคะ ประโยชน์ก็คืออะไรคะ เด็กๆประดิษฐ์แล้วจะได้ประโยชน์ก็คืออ่าประหยัดค่าอะไรคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ เมื่อเราไม่จำเป็นจะต้องเอาเงินไปซื้อหมวกนะคะ เราทำหมวกขึ้นมาใช้ป้องกันแดดได้ เอาไปทำนาทำไร่ทำสวน หรือว่าจะเดินอ่าไปเที่ยว เราก็ใช้หมวกที่เราทำขึ้นมาเองได้ แถมยังสวยไม่เหมือนใครด้วย เพราะว่ามีชิ้นเดียว เพราะเราทำคนเดียวใช่ไหมคะอ่าประหยัดค่าใช้จ่ายข้อที่สองอ่ามีอะไรเขียนมาให้หมดเลย ข้อที่สองอะไรได้อีก ใช้เวลาว่างอ่าใช้เวลาว่างให้ ให้เกิดประโยชน์นะคะ เราจะได้เอาเวลาที่เราอยู่บ้านสมมุติว่านอกเหนือจากการเรียนนะ คุณพ่อคุณแม่ไม่อยู่เราก็หา อ่างานประดิษฐ์นะคะมาทำนะคะ เพื่อที่ให้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากการดูโทรศัพท์นะคะ เพราะว่าเราเรียนทั้งวันแล้วสายตาเราก็ใช้กับจอเยอะแล้วนะคะอ่ะเด็กๆอธิบายมาเป็นข้อๆเลยนะคะ ให้เยอะให้มากที่สุดนะ เพราะเราทำแล้วมีประโยชน์อ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างชิ้นงานประดิษฐ์นะคะ เด็กๆไปดูกันเลยนะคะ มีอะไรบ้าง
จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ เด็กๆสามารถทำนอกเหนือจากนี้ได้นะคะอ่ะไปดูกันเลยนะคะ
เรามาทำกระปุกออมสินอย่างง่ายกันนะคะอ่าวัสดุอุปกรณ์นะคะ ง่ายๆเลยนะคะ ขวดน้ำนะคะ ขวดน้ำอัดลมนั่นเอง เรากรีดนะคะ กรีดสติกเกอร์ของเขาออกก่อนนะ ลอกออกให้หมดก่อน เราใช้ขวดขนาดไหนก็ได้ของคุณครูใช้สองลิตรนะคะ แล้วก็เราใช้ไม้บรรทัดนะคะ วัดนะคะ วัดนะคะ ใช้ไม้บรรทัดวัด เราจะวัดส่วนอ่าให้ถึงส่วนที่โค้งเว้านะคะ ได้ประมาณเก้าเซนติเมตรนะคะ แล้วก็ใช้ปากกานะคะ ใช้ปากกา มาร์กจุดนะคะ หรือวาดลงไปก็ได้เพื่อให้เห็นเส้นได้ชัดเจนนะคะ เพื่อเวลาตัดจะได้เสมอนะคะ ไม่ขรุขระนะคะ เวลาประกอบจะได้ง่ายเนาะ อ่ะ พอเราวาดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ เรามาดูส่วนก้านบนก็คือส่วนหัวของเขานะคะ มันจะมีส่วนเว้าอยู่นะคะ ที่คอขวดเห็นไหมอ่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดเหมือนกัน ทีนี้เรามาตัดส่วนที่เรา mark ไว้ก่อน อ่า ทีนี้เรา mark เราตัดนะคะ ส่วนที่เรา mark ระวังมือนะคะ อ่า ค่อยๆตัดนะคะ ระวังมือ อ่ะ ทีนี้พอเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็วางไว้ก่อนนะคะ วางไว้ อันนี้คือส่วนก้นของเขา ทีนี้มาดูส่วนหัวของเขาบ้าง อ่า ส่วนหัวด้านบนนะคะ ส่วนที่เว้ามาเป็นรอยนะ ง่ายต่อการตัดเลยนะคะ ทีนี้เราก็ใช้คัตเตอร์เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังให้ดีๆนะคะ ระวังมีดจะบาดนะคะ เราพยายามตัดทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ให้มันค่อนข้างที่จะเสมอกันนะ อ่ะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะ เอาสองส่วนนะคะ เราจะใช้แค่สองส่วนนี้นะคะ อ่ะ เราใช้กรรไกรนะคะ ตกแต่งให้มันเรียบนะคะ ให้มันเสมอ ให้มันเรียบนะคะ เพื่อที่จะเวลาเราเอามาประกอบกัน มันจะได้อ่ะเรียบแล้วก็เหมือนจะเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ เด็กๆสังเกตมันจะมีร่องนะคะ เด็กๆอ่า มันจะมีร่อง เราก็ตกแต่งให้มันเป็นประมาณว่าเป็น
เป็นกีบกีบเป็นกลีบนะคะ เป็นกลีบนะ อ่าอ่าเนี่ย ตกแต่งตัดนะคะ ให้มันเป็นมุมโค้งๆ ให้มันดูสวยๆเนาะ อ่า ตัดตกแต่งนะคะ ไม่ยากนะคะเด็กๆนะ ไม่ยากแต่ผลงานเดี๋ยวเราดูนะว่ามันจะออกมามันก็สวยเหมือนกัน เมื่อเราตัดนะคะจนครบนะคะ จนเสร็จสิ้นแล้วนะคะ ทุกอ่าส่วนของ มุมนะคะ ทีนี้เรามาเจาะนะคะ เจาะเพื่อที่จะให้ใส่เหรียญนะคะ เจาะให้ใส่เหรียญนะคะ ขนาดต้องใหญ่กว่าเหรียญนะคะ เพื่อที่จะให้ใส่เหรียญเข้าไปได้นะคะ ใช้คัตเตอร์นะคะ เจาะนะคะ กะไว้ก่อนนะ ขีดลง เจาะลงแล้วก็ใช้กรรไกรตัดเนาะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ระวังนะคะ เวลาตัดต้องระมัดระวังให้มากที่สุด อ่ะ พอตัดมาได้แล้วนะคะ เด็กๆเราก็วางไว้ เดี๋ยวเราจะนำนะคะ ส่วนล่าง ส่วนล่างก็คือส่วนท้ายของเขานะ มาลบ มาลบรอยปากกานะ ถ้าลบไม่ออกก็ใช้น้ำยาล้างเล็บนะคะ กับ ทิชชู่หรือว่าสำลีเช็ดออกนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มีรอยจะได้สวยนะ ทีนี้พอเสร็จแล้วเราจะเอาไปพ่นสีนะคะอ่า
อันนี้จะเป็นสีสเปรย์นะคะ ใช้สีเขียว เขาใช้สีเขียวฉีดพ่นนะคะ เด็กๆพอจะเดาออกไหมว่าเรากำลังทำเป็นรูปอะไร อ่า อันนี้ใช้สีแดงหรือชมพูเข้มนะคะ ขีด อ่า ฉีดที่ก้นนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าใครจะใช้สีนะคะ ประดิษฐ์ อ่ะ นี่นะคะ รอจนสีแห้ง พอสีแห้งแล้วนะคะ เขาจะใช้อะไรคะ ปืนกาวนะคะ ใครมีกาวร้อนก็ใช้กาวร้อนก็ได้นะคะ ใครมีปืนกาวซิลิโคนยิงนะคะ ก็ยิงนะคะ เพื่อให้เขาได้ติดอยู่ได้นานนะคะ เขาต้องการให้ติดอยู่ได้นานเนาะ เราใช้ปืนกาวยิงรอบๆเสร็จแล้วเราก็นำฝามาประกบเข้าไปนะคะ ให้มันแห้งให้สนิทนะคะ พอประกบแล้วเห็นไหมคะ มันจะเรียบติดเข้ากัน อ่า ดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ อ่า ยากไหมเอ่ย ยากไหม อ่า เด็กๆสามารถประดิษฐ์ทำได้มากกว่านี้นะคะ ทีนี้เรามาตกแต่งนะคะ เมื่อกาวแห้งแล้วเรามาตกแต่งนะ อันนี้เขาใช้ อ่า เป็นปากกานะคะ เขียนนะคะ สีขอบ ที่เราหยอดเหรียญได้เห็นได้ชัดเจนนะคะ ตกแต่งเนาะ อันนี้ใช้ปากกาเขียนเพื่อได้เห็นได้ชัดเจน ทีนี้หลังจากนั้นแล้ว เขาจะใช้สี นะคะ สีตกแต่งนะคะ อีกสีหนึ่งนะคะ เด็กๆพอจะเดาออกหรือยังว่าเป็นรูปอะไร อ่า อันนี้ก็คือใช้สีขาวจุดๆๆๆเป็นรูปอะไรเอ่ยลูก แอปเปิลใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่นะคะ มันเป็นสตรอเบอรี่นั่นเอง อ่า เห็นไหม ยากไหมเอ่ย อ่า เด็กๆสามารถลองไปศึกษาค้นคว้านะคะ ว่าจะทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมีตัวอย่างอื่นให้ดูอีกด้วยนะ อันนี้จะเป็นหมวกจากก้านมะพร้าวนะคะ จากใบมะพร้าวนั่นเอง ที่คุณครูจิได้นำเสนอไปนะ ในแผนภาพการประดิษฐ์เนาะ ต่อมาอันนี้จากใบตองนะคะ เป็นคล้ายๆกับที่รองนะคะ เป็นภาชนะ รองอาหารต่อมาก็จะเป็นฝาขวดนะคะ เอามาต่อกันทำเป็นที่ใส่นะคะ อุปกรณ์ต่างๆได้ อันนี้ก็คือก้านมะพร้าวเช่นเดียวกันเนาะ เอาไว้ใส่ขนมหรือว่าเป็นภาชนะนะคะ ต่อมาอันนี้อ่าเป็นขวดนะคะ ขวดน้ำหรือว่าขวดเครื่องดื่มนะคะ มาทำที่ใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนได้นะคะ อันนี้จะเป็นอ่าถุงนมนะคะนำมาทำเป็นพวงมาลัยนะ อันนี้อาจจะยากหน่อยนะ ต้องมืออาชีพจริงๆ ต่อมานะคะ อันนี้อาจจะเป็นของตกแต่งหรือว่าอาจจะใช้ปลูกจริงก็ได้นะคะ ทำมาจากกะลามะพร้าวนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆอ่าเด็กๆลองไปคิดมานะคะ ว่าเด็กๆจะต้องทำอะไรแล้วก็ส่งภายในวันที่ สามสิบ มกราคมนะคะ รีบส่งมาด้วยนะคะ อย่าลืมนำเสนอชิ้นงานให้กับคุณครูนะคะนำเสนออย่างไรนำเสนอตามแผนภาพนะคะ การประดิษฐ์นั่นเองนะคะ ถ่ายภาพส่งมาด้วยนะคะ ภาพชิ้นงานและก็แผนภาพการประดิษฐ์ แล้วก็คลิปวิดีโอนะคะ การนำเสนอชิ้นงานนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจิก็ขอสอนเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ